หูยแม่ทำไมซื้อพัดลมใหม่มาตั้งสองตัว
โอ้ยก็ตอนนี้เขาจัดโปรลดราคาไงรู้ไหมว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
จากปกติตัวหนึ่งอ่ะเขาขาย 2,290 บาทเลยนะ
โอ้โห
เออแต่ว่าตอนที่แม่ซื้อมาเนี่ยแม่กดได้ราคาประมาณ 900 กว่าบาท
โอ้จริงดิ
ใช่ถูกมากแม่เลยจัดมาสองตัวเลยว่าจะให้ตาตัวหนึ่งแล้วก็เอาที่ห้องแม่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ ดูสิ ตัวใหญ่มาก
ใช่แล้วข้อดีด้วยเขาเป็นพัดลมอุตสาหกรรม 18 นิ้ว
อืม
อันนี้คือใบพัดเขา18 นิ้วนะแล้วก็จะมีใบพัดทั้งหมด
โอ้
5 แฉก ให้ลมแรงแต่ว่าเสียงเงียบด้วย
อืม ว้าว
เออ นั่นแหละแม่ก็เลยซื้อมาแล้วก็ เนี่ย อันนี้คืออย่างที่บอกว่าเขาเป็นพัดลมอุตสาหกรรมใช่ไหม
ใช
มาดูขาเขา
่
มาดูขานี่คือขาเขาแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากเนี่ย
อืม โอ
เป็นพัดลมแบบนี้แล้วก็สามารถปรับความสูงได้ตั้งแต่
้
88 ถึง 90 กว่าเซนประมาณนี้แหละปรับความสูงได้
โอ้โห
มีมอกมาตรฐานความปลอดภัย มีประหยัดไฟเบอร์ 5 แล้วก็ทางร้านเขาประกันมอเตอร์ให้ 3 ปีเลย
หูดีมากเลยอ่ะคุ้มมาก
ใช่นั่นแหละ ปรับความแรงลมได้3ระดับเบอร์1เบอร์2เบอร์3แต่จริงๆแล้วพัดลมอุตสาหกรรมแบบนี้แค่เบอร์หนึ่งอ่ะก็ลมแรงแล้ว
ใช
แล้วมีสองสีให้เลือกสีขาว
่
อันนี้อาจจะออกสีแบบขาวๆเทาๆอ่ะ
โอ้โหสวยมาก
แล้วก็อันนี้เป็นสีดำก็คือสวยทั้งสองสีเลยเนาะ
สีดำคลาสสิกมากเลย
ใช่ นั่นแหละก็เลยแบบตัดใจไม่ได้เออตกลงเอาสองตัวมาเลย
โอ้โหแล้วถ้าใครอยากได้ต้องทำยังไงอะแม่
อื ม ถ้าใครอยากได้เนาะเดี๋ยวแม่ปักตะกร้าไว้ให้แล้วกันเพราะว่าคุ้มมากจริงๆค่ะ แต่ว่าราคานี้เขามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบกดสั่งก่อนที่เขาจะหมดโปรที่การสั่งซื้อตะกร้าเหลืองด้านล่างค่ะ